เปิดคอมเมนต์แรงพระนางดูแล้วฟินไม่ลง ปิดกล้องแล้วหมากโบในใต้เงาตะวัน สั่งลงจอต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากสร้างรอยยิ้มเมื่อเปิดโผละครเรื่องใหม่ใต้เงาตะวัน ทางวิกสามพระรามสี่ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับชิดจอรอดู รังสรรค์ผลงานโดยผู้จัดมากฝีมือ นกจริยา และเป็นการพบกันครั้งแรกของนางเอกมากความสามารถ โบว์ เมลดา กับพระเอกมากฝีมือ หมาก ปริญ เรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้นอีกหนึ่งเรื่องของทางวิกสามล่าสุดเพจปิยพรศักดิ์เกษม ผู้ประพันธ์นวนิยายเรื่องนี้มีการเปิดเผยภาพฉากสุดโรแมนติกกับอ้อมกอดแรกของหมากโบจากใต้เงาตะวัน มาให้แฟนๆฟินเป็นการอุ่นเครื่อง ซึ่งแฟนๆบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเคมีดีงามและเข้ากันมากอย่างเหลือเชื่อ แฟนๆหมาก ปริญและโบว์ เมลดารอติดตามใต้เงาตะวันได้เร็วๆนี้ทางช่องสาม โดยคอมเมนต์ต่างๆได้แสดงความคิดเห็นประมาณว่าป๊าดชื่อนางเอกคือทันกระแสมาก แต่ถ้าเอามาสร้างแล้ว on air จริงๆ คนคงลืมๆแล้วมั้ง ตอนอ่านเรามีภาพของณเดชน์กับมิวนิษฐาค่ะ หลายคนดูจะเชียร์มิวกับบทรีน่า แต่ไม่รู้พอแต่งงานแล้วจะยังรับละครอยู่ไหม นิยายในดวงใจของเราเลย จะร้องไห้ พระเอกหน้าหมาก ปริญลอยมาเลย เหมาะกับบทสุดๆ นางเอกจริงๆมิวเหมาะมากเลย ลุคคุณหนู ที่จริงไม่อยากให้ทำละครนะ นิยายเรื่องนี้รักมาก แล้วมันเป็นอะไรที่ต้องไปยุโรปหลายประเทศเลย ไหวหรือ แต่พอคุณปิยพรเอาโพสต์บนเฟซ เราก็ทำใจระดับหนึ่งว่านิยายมันดี สอนอะไรตั้งหลายอย่าง สมควรมาทำละครให้คนอื่นที่ไม่ได้อ่านนิยายได้ดูบ้าง ปากร้ายแบดบอย แต่เวลารักใครรักจริง ใช่ค่ะ อีฉันยังอินกับคุณศิลา ถ้าจะทำจริง นางเอกรุ่นราวคราวเดียวกันก็เยอะ เด็กใหม่ช่องสามมีตั้งหลายคน หนูรีเขาบอบบาง ฉลาดเงียบๆ เรื่องย่อชีวิตของปารีนา เพลียพร้อม ราบรื่น และงดงามมากโดยตลอด เธอเป็นลูกสาวที่แสนดีของพ่อ พ่อซึ่งเปรียบเสมือนดวงตะวันสำหรับเธอ เธอได้เรียนรู้ว่าตัวตนของคนเรานั้นมีหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นพ่อของเธอเอง หรือกรชายหนุ่มที่ประพฤติตนดุจหนุ่มเสเพลและรักชีวิตอิสระเหนือสิ่งอื่นใดและการชายผู้เปรียบเสมือนพี่ชายที่แสนดีและสมบูรณ์แบบที่สุดในทุกด้านเหนือสิ่งอื่นใด เธอได้เรียนรู้ยอมรับว่าคนเราทำผิดพลาดกันได้ ความรู้สึกหลังอ่านใต้เงาตะวันเป็นเรื่องราวของการเชิดอิสราชายผู้เป็นเหมือนแกะดำของครอบครัว เปรียบเสมือนเงามืด ก่อนเป็นคนที่เหมือนจะไม่ได้เรื่องได้ราว ซึ่งถูกพ่อส่งไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่วัยรุ่น ซึ่งต่างจากพี่ชาย คือการผู้เปรียบเสมือนแสงสว่าง เป็นดวงตะวันสำหรับพ่อ ก่อนมีอาชายซึ่งเป็นพ่อของปารีนา ใช้คอยช่วยเหลือกรในทุกๆเรื่อง และเปรียบเสมือนคนในครอบครัว วันหนึ่งเกิดเรื่องไม่คาดคิด วันหนึ่ง เธอได้หลักฐานที่คิดว่าจะช่วยให้เธอค้นหาความจริงเรื่องพ่อของเธอได้ แต่หลักฐานชิ้นนี้ เธอต้องตามไปถึงเยอรมัน เธอตัดสินใจเดินทางโดยมีกรและกาลิกา น้องสาวของกรติดตามไปด้วย ยอมรับตามตรงเลยนะคะว่าช่วงแรกไม่คิดว่าจะอ่านเรื่องนี้จนจบ พระเอกนางเอกน่ารักมากๆค่ะ โดยเฉพาะพระเอกทำไมกรน่ารักอย่างนี้ อยากเป็นรีน่าเลยเราฮ่าฮ่าสำหรับเราใต้เงาตะวันอาจไม่ได้มีเรื่องราวที่หวือหวา แต่เป็นนิยายที่ดีมากๆเรื่องหนึ่ง เมื่ออ่านจบแล้วไม่ผิดหวัง ไม่คิดว่าเสียเวลาอ่านในแง่คิดดีๆ กับชีวิตของเรามากมาย บางทีเราไม่ควรมอง แต่ด้านที่สว่างอย่างเดียว บางทีในความมืดมิดอาจมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ก็ได้ และยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวอีกด้วย แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ